สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวนะคะ หลังจากที่เรานะคะสั่งต้นไม้นะคะ อันนี้จะเป็นต้นมะนาวนะคะ เราจะมาเปิดพร้อมๆกันนะคะว่า เป็นยังไงบ้างนะคะเขาใช้ขนส่งนะคะ J&T Express นะคะ เป็นการจัดส่งนะคะ ก็นับตั้งแต่วันสั่งนะคะ วันสั่ง ก็ 3 วันนะคะได้รับนะคะ ค่ะเดี๋ยวแกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ กล่องแบบยาวมากนะคะ ก็ถือว่าเร็วเหมือนกันนะคะ สินค้าจากจังหวัดตราดนะคะ มาจากจังหวัดตราดค่ะ ก็จะเป็นมะนาวนะคะ สั่งมะนาวเอาไว้ ว้าว สั่งมา 30 ต้นนะคะ เป็นไข่เมืองกาญค่ะ ไข่เมืองกาญก็จะเป็นมะนาวที่มีเมล็ดน้อยนะคะ ก็จะมีเม็ด2เม็ดนะคะ ก็จะมี นี่ค่ะ เขาแพ็คมาแบบนี้นะคะ อันนี้ แถมค่ะ แถมทูนเกล้า3ต้นนะคะ ทูนเกล้าจะเป็นไร้เมล็ดนะคะ เขาบอกว่าเนื้อเยอะ นะคะ น่าจะใส่ถุงละ10ต้นนะ เช็คดูก่อนนะคะ สั่งทั้งหมด30ต้นนะคะ จะมีร่วงบ้างเนาะ เปิดดูค่ะ รากถือว่าเดินดีนะคะ ก็นี่ค่ะ รากเดินดีอยู่นะคะ นี่เลย สวยค่ะ สวยมาก แต่ว่าด้วย 3 วันเนาะก็จะมีใบร่วงออกบ้าง แต่ว่าน่าจะไม่มีผลกับการปลูกอะค่ะ ก็จะไม่เป็นไร ลำต้นถือว่าสวยนะคะ รากเดินดีเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่ถุงชำกันนะคะ
เยอะไหม